ถ้าคุณพลาดเกม เอ็น บี เอ ในวันนี้ผมจะมาเล่าให้คุณฟัง ก่อนเริ่มเกมนายแบบให้อาหารสูตรใหม่กับม้าลายมาแล้วมันชอบใจรีบเป่าให้ตั้งแต่เริ่มเกมเฉย ดีนะโค้ชไทรอนลูขอ challenge อ่ะแล้วดูไม่โดนอะไรเลยอะบอสนายแบบเชดไรยี่สิบรอบต่อเกมก็จะร้องยี่สิบรอบเลยจริงๆ พี่ชายข้ามไปแล้วฟอบร้องแบบนี้เตรียมไปแข่งรายการขอร้องอย่าหยุดร้องเหรอเบนซิมหมาตัวตึงก็กลับมาแล้ว วันนี้คลิปเปอร์ไม่ไหวกับเกมรับซันเดอร์เลยโดนทั้งโกสคารูโซกับฮาร์เดนสไตล์ปิดอย่างแน่น ช่วงท้ายเกมคลิปเปอร์พอกลับมาได้บ้างนิดหน่อย แต่ก็มาสะดุดที่ม้าลายจริงๆซันเดอร์ได้สร้างสถิติใหม่ถ้าเล่นเกมนอกบ้านจะได้ยินคำว่า ref you suck เฉลี่ย สองจุดห้า ครั้งต่อเกม พี่ชายเล่นเกาะเอวอย่างกับนั่งวินมอไซค์ซ้ำลายบอร์ดยืนข้างหลังไม่เห็น เอ็ม วี พี คนหนึ่งเลี้ยงม้าธรรมดาพอรัก เอ็ม วี พี คนเลี้ยงม้าลายไว้เป่าสุดจริงคาบาน เบเซอร์ช่วงนี้ที่เร่งเครื่องเก่งยังมาสะดุดกับเซลติกทีมโกงเลย เด็ก สิบเก้า คอน rookie อายุ ยี่สิบเอ็ดสหน้าแทบหงายแล้วข้ามไปให้ลุง สี่สิบห้า ทำแต้ม เบเซอร์กาจะเร่งให้เข้า play-in แต่ดันมาเจอเซลติกก็ร่วงครับคาบ้าน ตัวหลักไก่ซิกเซอร์ไปไหนกันนะ อ๋อ มานั่งสำรอง ความเล่นพลาดไปหน่อยจนเล็บขูดเนียงเฮ้ยเจ็บนะ พี่ชายเห็นงี้ไม่รอช้า skill ปากมาก่อนเลยบอกว่าถ้าสูดดมกับแม็กกี้อยู่กลางคงไม่ได้มาเล่นแบบนี้ ตั้งแต่เมื่อไหร่ที่จอร์นีแยงเป็นเบอร์หนึ่งทีมวะ เรื่องเป่าไว้ใจบอร์ดแต่เรื่องการแทงไว้ใจไก่ซิกเซอร์ได้เลย วันนี้โดนนำทั้งเกมบางช่วงถึง ยี่สิบเจ็ด แต้มแฟนทั้ง สิบสี่ คนในประเทศไทยคงเศร้ามากแน่ๆ แต่เพื่ออนาคตท่องไว้ท่องไว้ สำหรับไก่ซิกเซอร์คือเพื่ออนาคตแต่สำหรับตอนนี้หิวแล้วกิน Procoro กันครับ Procoro ขนมช็อกโกบอลเคลือบด้วยช็อกโกแลตเยิ้มๆที่มาในกระปุก เอาไว้ตักกินตอนดูบาสตึงๆ หรือดูกีฬามันๆก็เข้ากันสุดๆ ไปตามกันได้แล้วที่ เซเว่นอีเลฟเว่นเลยนะคะ จะแทงทั้งทีก็เอาให้มันสุดๆ ไปเลยเปลี่ยนสนามแข่งเป็นสนามซ้อมมาวอลเกอร์เคสเลอร์เซนเตอร์เจ็ดฟุตขอลาจากวงในมาเล่นยิง สาม ข้างนอกยิง แปด ลงหนึ่งพี่ชายคิดว่าตัวเองเป็น shooting guard เล่นยิงไม่พักจน plus minus ติดลบ สี่สิบ โอ้พี่ชายแคบหมูก็ไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยยังไงก็ชนะถ้ามิเชลเน่าวันนี้ก็ยังชนะเลยมั้งคาบ้าน พี่โจ๊กยังไม่กลับมาจากอาการบาดเจ็บแต่ก็ยังได้จมอของยาวช่วย ล็อกเก็ตเปิดก่อนได้ปูดจริงครึ่งแรกนำครึ่งหลังตามจมอของยาวมีคอใส่วายไลท์แล้วยิงแสกหน้าอย่างโหดมีมองมานั่งสำรองกวนอีกล็อกเก็ตเหมือนอยากทำบุญปล่อยเต่าวันนี้เลยปล่อยเต่ายิงสาม work ตลอด ช่วงท้ายนักเก็ตมีเสียวไส้โดนไล่มาเรื่อยๆแต่สุดท้ายล็อกเก็ตก็ไม่ทันครับคาบ้าน ฮีทไม่ขอแพ้ สิบเอ็ด เกมติดนะเพราะวิกกินกับเฮโรตึงจริง แค่ สอง คนนี้ก็กดแต้มรวมกันไป เจ็ดสิบเอ็ด แต้มเกินครึ่งทีมแล้ว ขนาดพี่ชายลื่นล้มระหว่าง play มันก็ยังหาส่งให้เพื่อนจัดยิง สาม ไปได้อีกฮีทวันนี้มันเล่นดีผิดหูผิดตาจริงๆ ปกติจะแพ้เป็นกิจวัตรยินดีด้วยครับ ชนะสักที สเปอร์ชนะแรปเตอร์สพิสตันชนะเพลิแกน